เป็น พิธีกรหน่อย
แม่
เอ้า
วิดีโอ
นึกว่าภาพนิ่งเหรอ
เอาเหรอ
อะไรดีวะ
วิดีโอ
สวัสดีครับ
วิดีโอใช่ไหมสวัสดีค่ะวันนี้ก็นนี่เลิฟนะ วันนี้ก็อยู่กับกลุ่ม
เปลี่ยนเลย
MSX Sisaket
อ๋อครับ
วันนี้ก็งานอะไรนะ e-san อะไรนะ
อีสาน bike week
e-san bike week ครั้งที่5
ครับ
พูดไม่ค่อยเก่งเลยอ่ะนั่นเป็นคนเรียบร้อยนะ
อ๋อ
เหรอ จริง ไม่บอกนี่ไม่เชื่อเนี่ย
โอ้ขึ้นกล่อง
ไม่อยู่คนเดียวเลย
นะพวกเราสำหรับกลุ่ม Sisaket Biker วันนี้ใครไม่มาเสียดายแน่ๆ
ครับผมเสียดายนะฮะ
ทำไมไม่มา
เออ
ทำไมไม่มาเสียใจอ่ะ
ไม่มากัน
ก็เสียใจ
ทำไมขี่รถเล่นทำไมมากันจัง
เออ
รถเต็มเลย
ไม่มีใครมาช่วยงานรถพี่เจมส์เลย นิ้วพองแล้ว นั่งทำอยู่สองคน
ชอบพวกนี้ นั่นเหรอ
ไปแล้วครับ
อ้าวทำไมเขาวิ่งมาแล้ว
อ้าวมันเป็นวิดีโออยู่ไง นะครับกับกลุ่ม Sisaket Biker นะครับผม Sisaket Biker กับ MSX Sisaket นะฮะ ตอนนี้กำลังตื้อๆกันอยู่ กำลังตื้อๆกันอยู่นะฮะ ไปแล้วไปแล้ว